ฮัลโหลสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อยู่กับ Ken ที่ GEAR UP ครับ วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาชมคันจริงนะครับของรุ่นย่อยใหม่ถูกลงนะครับ 1,239,000 บาทครับ Fortuner Leader S นะครับก็จะได้ข้างในเป็นเบาะผ้านะออปชั่นอะไรอาจจะน้อยลง Smart Entry อาจจะไม่มีแต่คุณก็ยังได้ Fortuner รุ่นเครื่องเล็ก 2.4 นะครับหลังจากที่ Toyota เขาเปิด Leader S มาเนี่ย หลังจากนั้นไม่กี่วันนะครับ Ford Everest รุ่น 10 เนี่ยจัดแคมเปญเลยลงมาเหลือ1,249,000 แพงกว่ากัน10,000นะครับ Ford Everest รุ่น Trend 2 ลิตรเนาะเทอร์โบเดี่ยว คันนี้ 2.4 ลิตรเทอร์โบเดี่ยวครับ รายละเอียดตัวรถจะเป็นยังไง เดี๋ยวพาไปชมกันครับ
รุ่นย่อยใหม่ที่เรียกว่าจัดทรงจัดราคามาสู้กับ mu X รุ่น Active นะครับ และทำให้ Ford Everest เนี่ยต้องปรับราคาส่วนลดของ Everest รุ่นเริ่มต้นหรือว่ารุ่น Trend เนี่ยลงมาให้อยู่ใกล้เคียงกับเจ้า Fortuner Leader S คันนี้ด้วยครับ ด้วยราคาของเขา 1,239,000 บาท เข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะ เรียกว่ากินลงมาถึงตลาด BSUV ตัวท็อปเลยก็คงไม่ผิดนัก ใครที่กำลังจะเปลี่ยนจากกระบะเตี้ยแต่งซิ่งน่ะก็อาจจะมองคันนี้เพิ่มขึ้นมานอกเหนือไปจากตัว mu X Active ด้วยนะครับ เพราะว่า 2.4 เนี่ยเอาแบบเดิมนะ แรงกว่าและจะทำต่อก็ทำได้เหมือนกันนะครับ โดยราคาจากตัว 2.4S ขึ้นไป 2.4G เนี่ยแตกต่างกันอยู่เล็กน้อยนะครับ เพราะรุ่น G จะมีราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,400,000 บาทครับ ลองมาดูคันจริงกันก่อนนะทุกคนจะบอกว่าออปชันที่ได้มากับราคา 1,239,000 บาท ผมว่าโอเคเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้านะครับที่เป็นโปรเจคเตอร์ bi-beam ชุดการตกแต่งของดำคันนี้เป็นสีดำอาจจะมองไม่ชัดนะครับ บริเวณกรอบของไฟหน้านะครับ บริเวณกระจังด้านหน้าเนี่ยเป็นสีดำเงาครับ พร้อมชิ้นการตกแต่งกันชนหน้าที่เป็นสีเทานะครับ ตัวไฟเลี้ยวที่อยู่ตรงกันชนเนี่ยก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะ ขอบซุ้มล้อรอบคันประตูเนี่ยจะเป็นพลาสติกสีดำด้านนะ เพราะว่าจุดนี้ครับจะมีเฉพาะรุ่น GR ที่คุณจะได้ขอบซุ้มล้อต่างๆ ที่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ กระจกข้างก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ มีไฟเลี้ยวฝังมาเรียบร้อยเลยนะ ไม่เอาไฟเลี้ยวไปติดไว้ที่ด้านข้างของตัวรถนะครับ แล้วก็คันนี้เป็นสีดำเนี่ยบริเวณเสา B เขาจะไม่ได้แบบติดสติกเกอร์สีดำมานะ ก็จะปล่อยให้เป็นสีดำสีตัวถังไปเลยนะครับ ปกติถ้าเป็นสีอื่นเนี่ยคิดว่าน่าจะมีการติดสติกเกอร์ที่เป็นแถบสีดำมาให้นะครับ อย่างสีเทาสีขาวเสา B น่าจะติดสติกเกอร์สีดำมานะครับ ไฟท้ายครับเป็น LED นะ แล้วก็ล้อแม็กต้องบอกว่าเป็นล้อแม็กดีไซน์ใหม่ครับ มิติตัวถังของเขา 4,795 คูณ 1,855 คูณ 1,835 ครับ ฐานล้อ 2,750 มิลลิเมตรระยะจากพื้นถึงตัวรถ 193 มิลลิเมตรครับ โดยใช้เครื่องยนต์ดีเซล 2.4 เทอร์โบ แล้วก็ต้องบอกว่า Leader ทุกรุ่นเนี่ยเป็นเครื่องเล็ก 2.4 เทอร์โบหมดนะครับ มีแค่ Leader ตัวท็อปที่คุณจะได้ 2.4 เทอร์โบขับ 4 นะครับ รุ่นอื่นรวมถึงรุ่น S คันนี้ แน่นอนว่าขับ 2 เท่านั้น 150 แรงม้า 400 นิวตันเมตรนะครับ ตัวรถเนี่ยนอกจากดีไซน์ภายนอกที่ไม่ได้รู้สึกว่าด้อยไปกว่ารุ่นด้านบนแล้วเนี่ยนะครับ ภายในเองเคนว่าก็ไม่ได้แย่เลยนะ แม้จะเป็นเบาะผ้าก็ตามครับ แต่การตกแต่งที่เป็นสีดำด้านเนี่ยมันก็ดูโอเค ผมว่าดูดีใช้ได้เลยสำหรับคนที่อยากได้รถ 7 ที่นั่งนะครับในราคา1.2 ล้านเนี่ย ไม่ขี้เหร่เลยนะ ตัวรถครับได้ช่วงล่างมาตรฐานเนาะด้านหน้าเป็นอิสระปีกนกคู่คอยสปริงเหล็กกันโคลงด้านหลังครับ four link พร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลงครับดิสเบรกทั้งด้านหน้าและด้านหลังพวงมาลัยเป็นแบบ Rack and Pinion Power นะครับ ภายนอกล้อแม็ก 17 นิ้วมีล็อกกระทะมาให้นะครับ ชุดการตกแต่งเนี่ยกระจังหน้าสีดำนะครับกันชนหน้าสีเงินบันไดข้างสีดำเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติครับมีไฟ Follow Me Home และก็ยังปรับไฟหน้าสูงต่ำอัตโนมัติด้วยครับกระจกข้างติดตั้งไฟเลี้ยวในตัวพร้อม Welcome Light ที่กระจกมองข้างครับมือเปิดประตูอาจจะไม่ได้สีดำนะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับเสาอากาศเป็น shark fin antenna ภายในห้องโดยสารอย่างที่เคนบอกไปแล้วตกแต่งด้วยสีดำนะครับก็จะเป็นชิ้นพลาสติกสีดำด้านแผงควบคุมกระจกต่างๆตกแต่งด้วยสีดำแล้วก็การตกแต่งแผงประตูทั้งหมดนะครับจะเน้นเป็นวัสดุที่เป็นผ้านะเช่นเดียวกับตัวเบาะครับ3แถว7ที่นั่ง2 2 3นะครับปรับพับ60 40ได้ที่แถว2ปรับพับ50 50ได้ที่แถว3เนี่ยเป็นเบาะผ้าทั้งหมดแต่เครู้สึกว่าลายผ้านะครับกับตัว cushion โฟมนุ่มกับผิวสัมผัสผ้าไม่ได้แย่เลยประตูครับมีไฟส่องสว่างครบถ้วนทั้ง4บานพวงมาลัยปรับขึ้นลงเข้าออกได้4ทิศทางอันนี้ดีงามมากบางแบรนด์เนี่ยยังปรับเข้าออกไม่ได้เลยนะแต่ว่าพวงมาลัยของเขานะครับก็อาจจะหยาบมือสักนิดนึงนะครับสำหรับบางท่านเพราะว่าได้พวงมาลัยที่เป็นยูริเทนหัวเกียร์เบรกมือเนี่ยก็จะเป็นยูริเทนเหมือนกันนะครับมาตรวัดหน้าจอแสดงผลต่างๆครับตัวเรือนไมล์เนี่ยจะมีจอกลางที่เป็น TFT ย้ำว่าเป็น TFT 44 นะไม่ใช่จอดิจิตอลนะครับ 4.2 นิ้วครับวัดรอบวัดความเร็วเนี่ยให้มาเป็นเข็มอยู่เหมือนเดิมครับแล้วก็แน่นอนตัวจอตรงกลางนะครับที่เป็น TFT 4.2 นิ้วเนี่ยสามารถดูองศาว่าล้อเราหมุนอยู่เท่าไหร่ได้นะครับเผื่อว่าจะได้ไม่ต้องเกรงกันผิดนะ ฝั่งคนขับครับจะมีกระจกขึ้นลงไฟฟ้านะครับแบบ one touch ส่วนบานที่เหลืออีก4บานเนี่ยต้องกดค้างเอาไว้นะจะไม่เป็นกระจกขึ้นลงออโต้นะครับ แอร์เนี่ยก็ยังได้แอร์แบบ Dual Zone พร้อมกรองอากาศ PM 2.5 นะครับมีระบบควบคุมปรับอากาศด้านหลังแยกได้นะช่องจ่ายไฟ AC 220 โวลต์นะครับช่องจ่ายไฟ 12 โวลต์มี USB มีนะครับ จอกลาง 8 นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto ด้วยลำโพงในตัวรถ 6 ตำแหน่งรองรับ T-Connect ครับ ระบบ Telematics ของเขา ในเรื่องของระบบ Safety ครับ อาจจะไม่มี Adaptive Cruise Control Cruise Control อะไรต่างๆ นะ แต่คุณก็ได้ถุงลมนิรภัย 7 ตำแหน่งนะครับ ABS นะครับ ป้องกันล้อล็อก กระจายแรงเบรก เสริมแรงเบรก ควบคุมการทรงตัว ป้องกันการลื่นไถลช่วยออกตัวบนทางลาดชัน มีมาให้แบบครบถ้วนเลยครับ คันใหญ่ขนาดนี้อาจจะไม่มีกล้องรอบคัน แต่ด้านหลังคุณได้กล้องมองหลัง แล้วก็เซ็นเซอร์กะระยะด้านหลัง 6 ตำแหน่งครับ นี่คือรุ่นเริ่มต้นใหม่นะครับ 2.4 Leader รุ่น S ขับ 2 นะครับ แต่ถ้าคุณจ่ายเพิ่มอีก 161,000 บาท ขยับขึ้นมาเป็นอดีตตัวเริ่มของเขาเนี่ยราคา 1,400,000 บาทนะครับ คุณจะได้ล้อใหม่ 18 นิ้วสวยขึ้นนะครับ ยางอะไหล่แบบ full size มือเปิดประตูภายนอกโครเมียม มีราวหลังคาบันไดข้างสีเงินครับ เบาะนั่งเนี่ยก็จะเป็นหุ้มหนัง แล้วก็เบาะคู่หน้าจะปรับไฟฟ้านะครับ การตกแต่งวัสดุต่างๆ ภายในก็จะดูดีขึ้นนะ ทั้งแถบสีเงิน ทั้งโครเมียมนะครับ การตกแต่งแผงประตูหน้าต่างต่างๆ ก็จะเป็นเมทัลลิกสีดำนะครับ การตกแต่งในห้องโดยสารเป็นลายไม้เป็นแถบสีเงิน แผงประตูเนี่ยจากหุ้มผ้าก็จะเป็นหุ้มหนังนะครับ แล้วก็บริเวณช่องเก็บของเนี่ยจะมี cool box ในขณะที่รุ่น S ที่เราพาไปชมเนี่ยรู cool box จะไม่มีนะ พวงมาลัยจากยูริเทนเปลี่ยนเป็นหุ้มหนังนะครับ แล้วก็จะมี Paddle Shift มี Smart Entry นะครับ กระจกอัตโนมัติครบทั้ง 4 บาน เพิ่ม Blind Spot นะครับ เพิ่ม Rear Cross Traffic Alert เพิ่มระบบเตือนแรงดันลมยาง เซ็นเซอร์กระยะก็จะมีทั้งด้านหน้าและด้านหลัง รวมถึงมีระบบกันขโมยด้วย แต่ต้องจ่ายเพิ่มจากคันที่เคนพาชมในวันนี้ 161,000 บาทครับ
เรามาดูครับวัสดุที่เราได้ในรุ่นเริ่มต้นของเขากันดูนะครับแผงประตูเนี่ยมีคำว่า Fortuner อยู่ตรงนี้นะแต่ว่าตรงนี้ครับเป็นพลาสติกขึ้นรูปเป็นลายหนังหมดเลยนะ ชิ้นการตกแต่งครับเป็นวัสดุที่เป็นสีดำด้าน นี่ ผ้าทั้งหมดนะครับการตกแต่งเป็นผ้าทั้งหมดตัวเบาะนะครับแถว2แถว3ทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นเบาะผ้านะลวดลายก็อาจจะดู เป็นผู้ใหญ่นิดนึงนะครับเบาะผ้าเดินตะเข็บที่เท้าแขนตรงกลางมีมาให้นะครับแอร์หลังไฟหลังยังมีมาให้ครบถ้วนนะครับสำหรับรถยนต์ครอบครัวคันนี้มาดูกันที่ตอนหน้านะครับตอนหน้าเนี่ยก็ลักษณะเหมือนกับด้านหลังเลยนี่มือเปิดประตูเขาก็เป็นสีดำนะคันนี้สีดำ เหมือนกับด้านหลังนะครับพลาสติกขึ้นรูปนะครับตกแต่งสีดำ เป็นหุ้มผ้ามานะครับแล้วก็ เบาะเนี่ยก็จะเป็นเบาะผ้านะครับฝั่งนี้ปรับมือฝั่งนี้เองก็ปรับมือเช่นเดียวกันหัวเกียร์ก็ยังเหมือนเดิมนะครับโหมด power โหมด eco เป็นปุ่มใหญ่ๆมาให้เหมือนเดิมนะครับการตกแต่งเนี่ยจริงๆอ่ะถ้าไม่ได้ซีเรียสอ่ะ ก็ไม่ได้เป็นอะไรนะครับแต่คุณจะเห็นได้เลยว่าเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นพลาสติกสีดำด้านหมดเลยเห็นปะ นี่ มันก็จะดูไม่ค่อยสวยงามสักนิดนึงแต่ถ้า เป็น วัยรุ่นที่รู้สึกว่าเอาไปแต่งต่ออย่างเงี้ยมาล้นๆแบบนี้มันก็จะดูซิ่งๆใช่ไหมพลาสติกขึ้นรูปหมดเลย นะครับบริเวณนี้ยังดีนะ หุ้มหนังมาให้มันก็ไม่ได้ว่า ลดคอซะจนตรงนี้ต้องเป็นแบบพลาสติกอะ นะครับ ไม่มีช่องเป่าลมนะ ไม่มีช่องเป่าลม แล้วก็แผงซ้ายขวาตรงนี้ครับ ก็ยังเป็นบุนุ่มหุ้มหนังอยู่นะ Wireless Charge ไม่ต้องห่วงนะครับ ไม่มีอยู่แล้ว ที่วางแก้ว USB 1 ตำแหน่ง 12 โวลต์ 1 ตำแหน่งอยู่บริเวณนี้ แอร์เนี่ยยังเป็นแอร์ออโต้แล้วก็มีแอร์ Dual Zone อยู่ด้วย ออปชันก็ไม่ได้แย่นะ หน้าปัดนะครับ ซ้ายขวาครับ วัดรอบวัดความเร็วเนี่ยเป็นอนาล็อกเนาะ ตรงกลางมีหน้าจอ TFT กระจกหลัง ตัดแสงอัตโนมือนะครับ ไฟส่องสว่างเป็นสีเหลืองแบบนี้ นี่ไม่มีไฟนะ มือโหนครบไหม มือโหนเกือบครบทั้งหมดนะครับ แต่ว่าทางด้านหลังเนี่ยจะไม่มีตรงเสา B Fortuner Leader S นะครับแน่นอนว่าจะเป็นรุ่นที่เป็นขุมกำลังเครื่องยนต์เล็กของเขานะครับ 2.4 ลิตรนะครับ คันนี้เป็นรุ่น S รุ่นย่อยใหม่เกียร์อัตโนมัตินะครับ ขับเคลื่อน 2 ล้อ 1,239,000 บาทครับ ถ้าคุณจะขยับขึ้นไปอีกรุ่นเนี่ย เป็นรุ่น G นะครับ จะอยู่ที่ 1,400,000 บาทนะครับ แล้วก็จะมีรุ่น V 1,530,000 บาท และรุ่น V ขับ 4 ครับ 1,600,000 บาทครับขุมกำลังในรถคันนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ 2GD FTV ครับ 2.4 ลิตร 150 แรงม้า 400 นิวตันเมตรครับ เกียร์อัตโนมัติแบบ 6 สปีดครับ ขับเคลื่อน 2 ล้อนะ จะมีแค่รุ่นท็อปของตัวเครื่องนี้ที่เป็นขับเคลื่อน 4 ล้อครับ พามาชมคันจริงกันแบบรวดเร็วว่องไวนะครับ ได้ข้อมูลครบๆเนาะ เจาะ detail รายละเอียดส่วนที่มันแตกต่างกันออกไปเนี่ยแบบพวก part ที่เป็นพลาสติกเห็นไหมพลาสติกด้านมันก็จะไม่เป็นสีเดียวกับตัวรถแบบ GR แน่นอนถูกกว่า GR ตั้ง 600,000 นะครับ ฝากกดไลค์ Subscribe นะครับพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ